สวัสดีค่ะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว เราก็จะมาใช้สบู่ที่ เน้นค่าบำรุงหน่อย ผิวเราจะได้ไม่แห้ง เพราะบางคนต้องใช้น้ำอุ่นในการอาบน้ำ สูตรที่ครูจะทำวันนี้คือสูตรที่เป็นสบู่ที่เน้นค่าบำรุง ใช้น้ำมันง่ายๆสามตัว เพราะว่าหน้านี้เราก็ทำเบเกอรี่กันอะไรกัน ก็จะมี shortening เหลือ ครูจะใช้ shortening ที่เป็นไขวัว ใช้น้ำมันมะกอก แล้วก็ใช้น้ำมันละหุ่ง สูตรนี้เราใช้น้ำมันหกร้อย คราวนี้การแต่งสีเราจะใช้สีธรรมชาติจากทานาคา ครูมีผงทานาคาอยู่ นักเรียนจะเห็นว่าทานาคาเราเมื่อเป็นผงเนี่ยสีเขาชมพูก็ยังไม่ออก ต่อเมื่อเขาโดนความร้อน สีชมพูของทานาคาจะออก สีชมพูนี้ได้จากแก่นทานาคาที่อยู่เป็นเป็นเนื้อในแก่นนะคะ เนื้อในแก่นที่แก่ๆ ถ้าใครที่เรียนแพทย์แผนไทยมาก็จะรู้ว่าถ้าเป็นแก่นข้างในเขาจะได้สีชมพู และเราจะร่อนละเอียด ขณะเดียวกัน เราก็จะใส่สารสกัดทานาคาที่เราสกัดเองด้วยป๊อปปลีน ถ้าใครอยากรู้ว่าสกัดยังไง ย้อนกลับไปดูคลิป ที่เราทำฟักข้าว เราจะมีการเอาป๊อปปลีนไปสกัดหรืออ่านในหนังสือที่ท่านรองได้แปลไว้ การสกัด สมุนไพรด้วยตัวประกอบอื่นๆ เช่นแอลกอฮอล์ ป๊อปปลีน หรือการสกัดด้วยน้ำ ในสูตรเราใช้น้ำสองร้อยยี่สิบแปด หรือพูดง่ายๆสองร้อยสามสิบ แบ่งมาเป็นส่วนนี้ห้าสิบ เพราะฉะนั้นน้ำละลายด่างเราจะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ เราละลายด่างก่อนเลยนะคะ ใช้น้ำหนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราทำ hot process เสร็จแล้ว โซดาไฟใช้เจ็ดสิบห้ากรัม มัน เจ็ดสิบห้าจุดแปดสาม ตัดทิ้ง เอา เจ็ดสิบห้า เราไม่ปัดขึ้นนะคะ เราปัดลง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่จุดแปด เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราเทโซดาไฟลงในน้ำคนให้ละลาย ระวังไอระเหยเขานิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องน้ำมัน สูตรวันนี้ค่า conditioning เรา หกสิบสี่ หกสิบสี่ ถือว่าสูง ค่าทำความสะอาดเราแค่สี่ เพราะฉะนั้น เราไม่เน้นทำความสะอาดเยอะ เน้นฟอง ฟองโต เดี๋ยวดูจากโซบแคลได้นะคะ เราชั่งของแข็งก่อน เราใช้ไขวัว สามร้อย ไขวัวเราคือ shortening ถือว่าเป็นน้ำมันแข็งตัวหนึ่ง ถ้าใครไม่มีก็เจียวไขวัวได้นะคะ สามร้อย ใครใช้สบู่ไขวัวแล้วจะติดใจค่ะ สบู่จะนุ่มนวล โอเค สามร้อยสอง ตัวต่อไป olive oil pomade สองร้อย ใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ Olive oil นี่เป็นน้ำมันที่ได้ทั้งอ่อนและแข็ง อยู่ที่กระบวนการผลิต เมื่อสองวันมีนักเรียนจากฝรั่งเศสมา บอกว่า olive oil บ้านเขาเป็นไข ก็แสดงว่าการวิธีการผลิตเขาเป็นอีกอย่างหนึ่ง ในหนังสือท่านรองจะบอกว่าเป็นทั้งอ่อนและแข็ง ตัวสุดท้ายน้ำมันละหุ่ง หนึ่งร้อยกรัม กรดไขมันในน้ำมันละหุ่งนะคะ จะวิ่งเข้าไปทำปฏิกิริยากับใครก่อนเพื่อนเลย ครูถึงชอบใช้น้ำมันละหุ่ง และสบู่เขาจะเจลสวย คราวนี้ทานาคาเรา สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ เพราะเราต้องการให้ความร้อนเขาสกัดสารสำคัญในทานาคาออกมา เราจะใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัม เพราะว่ามันน้ำมันมันหกร้อย ช้อนนี้ สิบห้า กรัม โดยประมาณนะคะ เอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ ไขวัวละลายเกือบหมดแล้วค่ะ ลองดู หกสิบสี่ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเทด่างลงน้ำมันนะคะ อย่าลืมใช้ กระชอนกรองซะหน่อย เราใช้ตัวช่วย อย่าลืมใส่แว่นค่ะ เราคนตัดฟองอากาศแค่นิดนึง เดี๋ยวเราปิดฝาตุ๋นเข้าไว้นะคะ เราเห็นสบู่แยกชั้นอย่างเงี้ยน่าจะได้แล้วล่ะค่ะ ทานาคาเขาจะชมสีชมพู มีสีชมพูอ่อนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะเราจะใส่สารสกัดลงไปเลยค่ะ เราปิดไฟเลยนะคะ ใส่น้ำหอมได้เลยค่ะ อย่าลืมใส่แว่นนะคะ จะกระเด็นกระดอน เมื่อเห็นเข้าๆกันดีเราก็เตรียมเทลงโมเลย สีที่เขาได้นะคะ เขาจะไม่ชมพูสดนะคะ เขาจะเป็นอมชมพูนิดๆ ตามสีไม้เขาอะค่ะ โกยหน้าเขานิดหนึ่งนะคะ ตกแต่งด้วย glitter ค่ะ ทิ้งไว้สักยี่สิบสี่ชั่วโมง เราก็มาตัดสบู่กันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาตัดสบู่กันนะคะ สบู่ทานาคาเราเป็นยังไงบ้าง จะเห็นเนื้อเนียนสวยมากเลยนะคะ ก้อนสุดท้ายใหญ่หน่อย ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ